สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้มาเป็นคลิปบทสรุปสุดท้ายนะครับของเจ้า JOYO Buddy II นะฮะเวอร์ชันสองเนาะเวอร์ชันแรกเขาจะมีแค่แถวเดียวตรงนี้เวอร์ชันสองก็จะมีปุ่มเยอะขึ้นนะเท่าที่เห็นก็ทำไมตัวนี้ถึงน่าสนใจนะฮะที่ผมถึงเอามารีวิวนะหนึ่ง เสียงเสียงดีครบครันหลายๆคนอาจจะมองว่าอยากได้เอฟเฟกต์ ที่จะเอาไปเล่นอย่างเดียวนะไปเล่นเหมือนกันเล่นร้านเล่นนู้นเล่นนี้อะไรประมาณแล้วแต่ตัวเนี้ยแต่ที่บอกว่าเป็น jam box เป็น rhythm box ไม่ใช่ประมาณนั้นไม่ใช่แบบนั้นก็คือ jam box มันมีจังหวะให้เราเล่นไว้เราซ้อมอะไรประมาณนั้นก็ไม่มีลูกส่งไม่มีลูกส่งของกลองมีเพื่อนถามมาว่าส่งกลองได้ไหมไม่มีนะเพราะว่าไม่ใช่ rhythm box นะฮะ rhythm box ส่วนใหญ่ก็จะมีจังหวะส่งกลองเนื่องจากเขาเน้นไปทางด้านการที่จะทำจังหวะกลองซะมากกว่าเพราะนั้นก็จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ในตัวเยอะเท่าไหร่อันนี้เขาก็คือ เอฟเฟกต์กีตาร์ที่ เป็นหัวแอม บวกกับ overdrive นะแล้วก็มี delay reverb แล้วก็ modulate ที่เพียงพอกับการใช้งาน นะก็คือเอาตัวนี้ไปเป็นเอฟเฟกต์ได้สบายนะถ้าบอกว่าเอาไปเล่นจริงๆหรือใครที่เอ่อเล่น folk หรือเล่นกีตาร์ไฟฟ้าที่แบบว่าอยากจะได้จังหวะง่ายๆซ้ำๆโดยที่ไม่ต้องส่งกลองก็ได้นะเพราะว่าเราจะใช้จังหวะแบบเดิมๆไปเรื่อยๆก็ได้ประมาณนั้น สำหรับที่จะเล่นแบบนั้นแต่ไม่ต้องห่วงเนื่องจากมันมีบลูทูธแล้วก็มี aux in ด้วยนะฮะบลูทูธและ aux in เราสามารถเอา backing track มาเล่นก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะใช้จังหวะกลองตรงนี้จังหวะกลองก็อาจจะไว้ใช้แค่ฝึกซ้อมประมาณนั้นซะมากกว่าส่วนเรื่องอ่ามีที่ว่าน้องถามมาว่า ไอ อาร์ กับ cab ลงได้ไหมไม่ได้นะฮะก็คือตัวเนี้ยเขาให้แอมที่เป็นตัวตำนานมา จริงๆแล้วนะให้แอมตัวตำนานมาแบบว่า Marshall เจ ซี เอ็ม แปดร้อย นะเช่นที่ผมบอกลองคลิปแรกผมจะพูดผิดไปนิดนึงเพราะผมไม่รู้ข้อมูลอ่า เจ ซี เอ็ม แปดร้อย มีแน่นอนนะเป็นของ Marshall ที่เขาอาจจะ ได้เสียงอะไรประมาณนั้นไม่ใช่การโคลนมันไม่เหมือนกันกับ เอฟเฟกต์จีนอื่นๆนะอย่าง JOYO นี่เขาค่อนข้างที่จะเน้นไปเรื่องของคุณภาพเสียงสูงๆประมาณนั้นก็คือตัวเนี้ยได้เสียงคือการแบบว่า มันก็ก็คือการเรียนเรียนเสียงอะนะมันก็คือไม่ต่างอะไรกับพวก แอมซิมหรือ cab อะไรประมาณนั้นแต่ cab ไม่ต้องใช้หรอกเพราะอะไรอ่ะเขามีลำโพงในตัว <laughs> ใช่ไหมลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยมันก็คือ cab นะที่เขามีเห็นไหมลำโพงอยู่ข้างหลังตัวนี้นะ มันเป็นซับวูเฟอร์อยู่ด้านล่างแล้วก็มีลำโพงด้านบนอีกที่มันออกมานี่นะเสียงมันจะออกมาเป็นสองเสียง นะมันก็จะมีมิติของเสียงด้วยนะแล้วก็เสียงเบสมันออกมาจริงๆนะมันเป็นลำโพงแบบเหมือนคล้ายๆลำโพง soundbar ที่มันมีเบส sub อยู่ประมาณนั้นก็ตัวหัวแอมที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าเพียงพอมากเนื่องจากมันมี clean ตัว clean เนี่ยที่ก็เป็น blackface แต่ผมดูว่ามันเป็นน่าจะเป็น blackface ของ Fender หกสิบห้านะ blackface ก็เสียง Fender ก็โอเคใช้งานได้ในการเสียง clean นี่ คือ เหลือๆนะใครบอกเอาไปต่อตู้แอมเล่นอีกหรือเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะกับการที่จะก็ต่อได้ไม่ใช่ว่าต่อไม่ได้มันมี output อยู่เนี่ยเราไปต่อตู้แอมก็ได้นะฮะเขามี output ตรงนี้แยกต่างหากแล้วก็มีออกไปออกมิกเซอร์อีกต่างหากแล้วแต่ความความต้องการเลยเนี่ยมันใช้งานได้ค่อนหลากค่อนข้างหลากหลายมากนะฮะแล้วก็ตัวหัวแอมที่เป็นตำนานอย่างที่บอกเนี่ยเสียงมันค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีความชัดเจนมากในเรื่องในเรื่องของการที่เขาทำเสียงตัวนี้ออกมาไม่ว่าจะเป็น Fender Blackface อะไรเนี่ยนะแล้วก็ เจ ซี เอ็ม แปดร้อย แล้วก็มี เอ่ออะไรนะห้าหนึ่งห้าศูนย์แต่ว่าเขียนห้าหนึ่ง อะไรนะห้าหนึ่งสามห้าห้าสามอะไรประมาณนั้นนะนะดีเลยเสียงแบบ หก แอล หก อ่า อี แอล สามสี่ อะไรประมาณนี้หลอดนะพูดถึงหลอดใครเข้าใจก็จะเป็นแบบนั้นก็จะมีความไปด้านนู้นเลยอ่ะเป็นเป็นแอมหลอดจริงๆนะเสียงที่เขาออกมาเนี่ยมันใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็อีกอันนึง Rectify นะ Rectify ของ Mesa นะ Mesa ก็เสียงโอ้โหแตกยับเยินแล้ว ก็คือเขามี Overdrive Distortion แล้วก็แถม boost ด้วย Overdrive เพิ่มได้อีก ที่เขามีก้อนใส่เข้าไปน่าจะเป็น Tube Screamer คิดว่าถ้ามันเป็นก้อนเขียวนะอย่างนี้ในรูปอะนะที่เราเปิดดูมันจะมีรูปที่เป็นแอมอยู่นี่พอเราเปิดเข้าไปนะจะมีก้อนเขียวเพิ่มขึ้นมาตรงนี้อ่าเห็นไหมอ่าแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็น Tube Screamer นะเพราะมันเขียนว่าเป็นรูปก้อนเขียวอะแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรหรอกแต่ผมเดาว่าจะเป็น Tube Screamer ใส่มาเพื่อเป็นการ boost เสียงแตกเพิ่มเข้าไปอีกนะก็ทำให้เราสามารถเล่นได้ครอบคลุมแล้วในเรื่องของ Rhythm Solo นะฮะเสียงแตกเหลือเฟือ Overdrive ไปจนถึง Distortion แค่ crunch ก็ได้ประมาณนั้นเนื่องจากมันผสมตัวแอมที่ เขาเป็นแอมที่แอม clean ประมาณนั้นแอม crunch มันก็เหมือนเราเปิด channel ของหัวแอมประมาณนั้นเนาะที่มันมี เอ่อ clean มี lead มีอะไรอย่างเงี้ย clean lead rhythm อะไรประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นอันนี้ก็เหมือนกับยกหัวแอมเอามาให้เราปรับแค่นั้นเองแต่ว่าวิธีการปรับก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะก็ครบครันจริงๆต้องบอกว่าครบครันโดยที่ว่าไม่ต้องสนใจ ไอ อาร์ อะไรนะ ไอ อาร์ หรือแอมซิมอะไรที่จะใส่เพิ่มเข้าไปได้ผมมองว่าไอเนี้ยครบหมดทุกอย่างแล้วเพราะโดยปกติแล้วเราก็ใช้เสียงกันแค่นี้แหละไม่ว่าจะเป็นอื่นๆจะใส่หัวแอมอะไรมากมายในเราก็มีความพอใจอยู่ดี จริงๆผมบอกหลายๆคนไม่มีใครพอใจสักครั้งแต่โดยปกติแล้วพอเราไปเล่นจริงๆเราก็ได้ยินแค่เสียงแตกน้อยแตกมากเสียงคลีนแค่นั้นแหละ จริงไหมเขาจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้ฟังเล่นอยู่ในวงด้วยเดียวกันบอกโอ้นี่มันเป็นเสียงของ Mesa Boogie นี่เป็นเสียงของ Orange นี่เป็นเสียงของ Marshall ผมว่าแม่งแยกไม่ออก <laughs> จริงๆถ้าไม่เห็นตู้นะไม่เห็นตู้ ฟังรวมๆกันกับวงอ่ะแยกไม่ออกกีตาร์ก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น นะฮะประมาณนั้นหรือไงเขาปรับออกมาเสียงก็เป็นเสียงเดียวกันอยู่ดีเหมือนเหมือนกันอยู่ดีเสียงแตกน้อยแตกมากเสียงคลีนแค่นั้นแหละ ไอ้นี่ครบแล้วนะแล้วก็มี delay แยกชัดเจนถึงจะบอกว่าให้มาแค่ reverb มีอยู่สองตัว ก็ hall กับ crush พอแล้วนะ delay มีอยู่สองตัว digital delay กับ analog delay ส่วนใหญ่เราก็ใช้พวกนี้แหละ analog digital อื่นๆเราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้พวก shimmer พวก warm พวกอะไรอะน้อย Echo ก็น้อยที่เราจะใช้นั่นคือเฉพาะแบบพวกมือกีตาร์โซโล่จริงๆที่เขาจะเน้นเสียงประมาณนั้นเพราะว่า เสียงกีตาร์ที่เราได้ยินเราจะโดดเด่นอยู่คนเดียวประมาณนั้นเหมือนกับพวกมือกีตาร์ฮีโร่ต่างๆนี่เขาจะใช้เอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับคนที่เล่นตามวงปกติเพราะว่า กีตาร์เขาต้องโดดเด่นออกมา กีตาร์เป็นตัวนำอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าเราเล่นอยู่ในวงทั่วๆไปก็ ครบจบไม่มีปัญหานะสำหรับ modulate ก็มี flanger chorus phaser อะไรเงี้ย vibrato ครบแล้วนะแต่ไม่ได้มี wah wah นะ wah ไม่มี wah แล้วก็ใส่เพิ่มได้ถ้าอยากจะใส่ wah ก็ต่อก่อนเข้าก็ได้เป็น wah เข้ามา แต่ว่าเสียงครบครันสิ่งที่ดีที่สุดของตัวนี้ผมเชื่อได้เลยว่าลำโพงเสียงออกมาย่านเสียงเนี่ยโคตรดีแล้วโคตรดังต้องบอกว่าเนี่ยตัวแค่เนี่ย เนี่ยมือผมเห็นไหม ดังมากๆดังแบบดังลั่นในบ้านเลยนะฮะ เอาเรียกว่าดังแบบ พอๆกับลำโพงสิบห้าวัตต์ นะประมาณนั้นลำโพง ของอะไรผมมีตัวนั้นคาซูกิสิบห้าวัตต์ไอ้นี่ผมว่าดังกว่าแล้วมันมีย่านเบสด้วย แล้วดังดังแล้วมันดีไง <laughs> ดังแล้วมันดีไม่ใช่ดังออกมาเป็นเหมือนลำโพงกีตาร์แบบแป้ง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 อย่างเงี้ยไอ้นี่มีเบสออกมาด้วยทำให้คนเล่นแล้วรู้สึกแบบสนุกมากขึ้นเนื่องจากมันมีย่านเบสมากกว่าตู้ลำโพงเปิดทั่วไปประมาณนั้นแล้วข้อดีอีกอย่างคือเราเอามันเป็น interface อัดเสียงเข้าคอมพิวเตอร์เข้าโทรศัพท์อะไรต่างๆเรามีลำโพงฟังตลอดเวลาเลยเราไม่ต้องเสียบหูฟังนะลำโพงคุณภาพสูงจริงๆทีนี้ยอมยอมรับ พอเราไปอัดเสียงทำเพลงออกมาเนี่ย เสียงเหมือนเป๊ะ ไม่แตกต่างเลยเราอัดเข้าไปเราได้ยินเสียงยังไงอ่ะเข้าไปอ่ะเราเปิดออกมาเสียงเหมือนกันเลยนะฮะ แปลว่าย่านเสียงของลำโพงเขาเนี่ยทำมาเพื่อรองรับแบบงานสตูดิโอได้ประมาณนั้นอันนี้คร่าวๆนะไม่ถึงขนาดบอกว่าจะไปเทียบกันกับ Yamaha เอ เอส ไฟว์ อะไรประมาณ <laughs> ก็คงไม่ถึงแต่ว่าเรามีแค่นี้ไม่ต้องมีลำโพงมอนิเตอร์ลำโพงสตูดิโออีกแล้วใช้ได้เลยสำหรับตัวนี้ตัวเดียวในการเอาไปอัดเสียงทำเพลงได้นะครบเลยนะเหลือๆข้อดีอีกอย่างคือมันเอาไปไหนก็ได้มันมีแบตเตอรี่ในตัว นี่เห็นไหม ไม่ได้เสียบเสียบชาร์จได้เอาไปมีโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวไปทำเพลงต่างๆนึกอะไรขึ้นมาได้อัดปุ๊บเลยหรืออาจจะเข้าโทรศัพท์ก็ได้แล้วแต่นะผมว่ามันมีลำโพงเนี่ยข้อดีมากๆไม่ต้องไปหาหูฟังอะไรมาใส่กันอีกแล้วอยากเล่นก็เปิดเบาๆได้ยินเสียงอยู่คนเดียวในห้อง อัดเสียงทำเพลงอะไร เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งได้เลยนะสำหรับตัวนี้ผมว่าการใช้งานของเขาค่อนข้างกว้างมากๆนะสำหรับการที่เขาให้ช่องมาเยอะด้วยนะเนี่ยช่องที่เขาให้มาเยอะแยะไปหมดนะทั้งหูฟังทั้ง aux in line in line out อะไรประมาณนั้นนะมีหมดแถม line out ตรงนี้อีกนะนี่ out ต่างหากนี่ก็มี line out ต่างหากที่เข้ามิกเซอร์อะไรได้อีกนะ line in ก็ยังได้ต่างหากแล้วก็ยังมีบลูทูธอีกต่างหาก charger แยกออกจาก โอ ที จี นะฮะไม่ใช่ช่องเดียวกันนะเห็นเปล่าแปลว่าเราจ่ายไฟให้มันเล่นได้ตลอดเวลาโดยที่แบตมันจะไม่มีวันหมดนี่ก็ข้อดีนะอีกอย่างหนึ่งผมว่าที่เขาทำมาดีคือเรื่องของการต่อ โอ ที จี เข้าโทรศัพท์ นี่ผมต่อปั๊บ <coughs> ติดปุ๊บ ต่อปั๊บติดปุ๊บต่อปั๊บติดปุ๊บเลย เร็วมากแล้วก็ง่ายมาก ไม่ต้อง มาถอดเข้าถอดออกนะแต่นี้หลายๆตัวที่เป็น งานจีนเอฟเฟกต่างๆไม่ว่าจะเป็น Tank-G ไม่ว่าจะเป็น Sonicake อะไรต่างๆนะอันนี้ไม่ได้บัฟแต่ว่า อาจจะ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว <laughs> ต่อแล้วยังไม่ติดต่อแล้วยังไม่ติดอะไรประมาณนั้นอาจจะต้องใช้สายนู่นนี่เพิ่มเขามีมาให้แล้วนะ ซี ทู ซี โทรศัพท์รุ่นใหม่เข้าได้เลยที่เป็นรองรับ โอ ที จี ที่เป็น Audio สบายนะแถมใครยังใช้ iPhone รุ่นเก่าให้หัวมาด้วยนี่ให้หัวต่อมา นี่อยู่นี่หัวต่ออ่าเห็นไหมหัวต่อของเขาคุณภาพสูงจริงๆเสียบปั๊บติดปุ๊บ เสียงแจ้งเตือนบอกด้วยนะ คนอื่นไม่มีใครแจ้ง <laughs> ไม่มีใครเตือนบอกว่าติดแล้วนะ ไม่มีใครบอกเราต้องทดสอบเองแต่เนี้ย ข้อดีอย่างคือเสียบ interface โอ ที จี คอมพิวเตอร์ดังตริ้งติดละลำโพงตัวนี้ดังนะเหมือนกันต่อเข้าโทรศัพท์เสียบปั๊บเชื่อมต่อกันได้เสียงลำโพงดังเหมือนกันปริ้งสุดยอดอันนี้ผมชอบเลย ไม่ต้องไปเดาแล้วมันติดหรือไม่ติดอะว่างานเถอะถ้าเกิดเราต่อเหมือนหลายๆตัวที่เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมรีวิวมานะเสียบแล้วยังต้องลุ้นอีกว่าเล่นไปแล้วมันเข้าเปล่าวะเข้าใจไหม <laughs> ไอ้นี่เข้าแน่นอนถ้าเสียงมันดังอ่ะเดี๋ยวลองเสียบให้ดูใหม่นี่ นะเดี๋ยวผมจะเอาลำโพงใกล้ๆ เสียบไอ้ตัวนี้เข้าโทรศัพท์นะ อ่าจากนั้นเสียบมานี้เอานี้เดี๋ยวเอาไว้ที่ใกล้ๆไมค์มันจะมีเสียงออกมาถ้าผมเสียบ โอ ที จี อ่าได้ยินไหม เอาใหม่นะ ไม่ได้เสียงเหมือนผมนะแอแอไม่ใช่นี่ดูนะเอาเสียบใหม่อีกที อ่า ได้ยินป่ะนี่แหละ เยี่ยม นี่มันเป็นจุดเล็กๆแต่ทำให้เรารู้ได้ว่าติดแล้วเว้ย <laughs> ไม่ต้องไปลุ้นพอเสียบเสร็จปั๊บเล่นเสร็จปั๊บเข้ามาอ้าวไมค์โทรศัพท์อัดซะงั้นไม่ใช่เสียง โอ ที จี ไอ้นี่เสียบ โอ ที จี ปั๊บดังแต่ทันทีเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อได้ละดังเหมือนกันแต่แดเหมือนกันสุดยอดอันนี้จุดเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ต้องบอกว่างั้นทำให้คนอัดเสียงไม่ต้องกังวลแล้วเสียบได้ยินเมื่อไหร่แปลว่าคุณอัดเสียงเข้าโทรศัพท์แน่นอนเข้าคอมพิวเตอร์แน่นอน นี่ข้อดีมากๆนะสำหรับเสียงผมว่าเหลือเฟือถึงจะบอกว่ามันสามารถที่จะ save bank ได้แค่สามแบบก็คือ Clean Drive Drive ที่เป็น Rhythm กับ Lead แบบนี้ ไม่มีปัญหาผมว่าสิ่งที่บอกหลายๆครั้งที่ผมพูดเรื่องของการเล่นการอัดเสียงอะไรก็แล้วแต่การเปลี่ยนแบงก์การใช้งานแล้วก็จะใช้งานแค่นี้แหละ Clean เสียงแตกที่เป็น Rhythm แล้วก็โซโล่มือกีตาร์ทำได้แค่นี้แหละจะไปทำอย่างอื่นเหรอเราทำอะไรอ่ะไม่มีแล้ว <laughs> มือกีตาร์ก็ต้องเล่น Clean Rhythm แล้วก็โซโล่ใช่ไหม มีแค่นี้สามแบงค์นี้ก็เลยเพียงพอแล้วที่จะใช้งานครบเรียบร้อย เอาเท้าเหยียบตรงนี้อันนี้เท้าไม่เคยเหยียบใช้มือนี่แหละ กดใช้งานได้จบไม่มีปัญหานะ ใครอยากจะไปเล่น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เปิดหมวก โชว์ความสามารถ ก็สามารถ loop ได้ loop ไม่ใช่แค่ loop กีตาร์อย่างเดียวนะ เนื่องจากมันมี aux in เข้าใจปะ เนี่ยมี aux in เราสามารถที่จะต่ออะไรเข้ามาก็ได้คีย์บอร์ด เล่นใส่เอฟเฟกต์เบสเข้ามาก็ได้เล่นเบสไปด้วย เล่นทั้งวงอ่ะก็ได้เอากลองเกิงอื่นมาตีต้องเต้งต้องเต้งอะไรเหมือนคนที่เขาเป็น professional ในการทำ loop อ่าตอนนี้บอกว่า loop มันได้สามสิบวินาทีเขาเขียนว่ามากกว่าสามสิบวิผมไม่แน่ใจว่ามันมากกว่าเท่าไหร่แต่ว่าในคู่มือบอกว่าสามสิบวิสามสิบวิก็เพียงพอนะก็ครึ่งนาทีก็วนพอที่จะเป็นเพลงได้สำหรับกี่ห้องแล้วแต่กี่ห้องดนตรีมันเพียงพออยู่แล้วจะเล่นเพลงช้าเพลงเร็วก็เพียงพอสามสิบวิอะนะว่างั้นเถอะทำเป็นเพลงได้ loop ให้เป็นเพลงได้เลยเนื่องจากมันมี aux in รองรับสามารถต่อไปออก mixer output ออก พี เอ ได้ ต่อ Input เข้ามาเป็นเครื่องดนตรีอื่นๆได้ถ้ามีมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งนะมีมิกเซอร์ผมมีมิกเซอร์ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งสามารถที่จะต่อเข้ามาคีย์บอร์ด เอ่อเบสเครื่องดนตรีอื่นๆ เข้ามาได้หมดไม่มีปัญหานี่ ข้อดีของการมี channel เสียบเยอะๆก็ดีแบบนี้ แล้วก็ looper เขาค่อนข้างจะดีเลย เสียงเหมือนเป๊ะ มาแล้วก็สัญญาณเข้ายังไงก็เข้าอย่างนั้น และอีกอย่างคืออย่างที่บอกลำโพงโคตรดีนี่สำหรับตัวนี้นะฮะ ไม่ได้อวยมากแต่ว่า จบและ ใช้งานได้ดีในราคา ผมว่าราคาคุ้มมากนะ ถ้าถ้าไทยเปิดตัวที่ สามพัน กว่าๆก็ยังคุ้มอยู่นะ ผมว่าไม่ต้องหาตู้แอมนะ ไม่ต้องซื้อตู้แอม เล่นแค่นั้นแหละ เล่นแค่เสียงแตกน้อยแตกมาก โซโล่ที่มี delay reverb อะไรประมาณนั้น เสียง clean ก็มีให้เล่น ไลฟ์สดได้สบาย โอ ที จี ต่อง่ายมากนะ แล้วก็มี Aux In นี่แหละ ให้เราใช้งานได้มากขึ้นมากกว่าเดิม ฮะต่ออะไรก็ได้ ครบทุกอย่างโดยผ่านตัวนี้แจ๋วต้องบอกว่างั้นนะ โอเค นี่แหละบทสรุปของเจ้า JOYO JAM Buddy หลายๆคนอาจจะบอกว่ามี ข้อที่หลายคนต้องการ เช่นทำไมลง ไอ อาร์ ไม่ได้ ลงแอมไม่ได้ อันนี้ผมยืนยันเลยว่าที่เขาให้มาเนี่ยเทพและเสียงแบบเหลือโคตรๆไม่ต้องเอาอะไรมาลงอีกแล้ว เสียงดีแล้วเหมาะกับลำโพงเขาด้วยนะ เราไม่ได้ลง ไอ อาร์ ลงอะไรหลายคนก็ไม่ได้พอใจหรอกกับการที่เอา ไอ อาร์ ของตัวอื่นมาลง เนื่องจากอะไร เนื่องจากคนที่ทำ ไอ อาร์ ทำแอมให้เราเขาไม่ได้มีอุปกรณ์เหมือนเรา เข้าใจไหม เราไปเล่นก็เสียงอาจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่เขาทำมาอ่าเพราะเนื่องจากเราอาจจะเล่นออกอุปกรณ์ output ไม่เหมือนกันอ่าบางคนเอาไปออกตู้แอม พี เอ ออกเครื่องเสียงบ้านออก ลำโพง Marshall ออกลำโพง Sakazuki ออกลำโพง Fender อะไรก็แล้วแต่ ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราได้แอมซิมของเขามากับ cab ของเขามาก็ไม่ใช่แปลว่าดีเสมอไป <laughs> เข้าใจไหม เราไปจับจับคู่เอาอยู่ดีให้มัน match match เสร็จปั๊บต้องมาปรับให้มันเหมาะสมกับกีตาร์ของเราอีก เนื่องจากไอ้คนทำอ่ะมันก็เป็นของอุปกรณ์ของเขาไง ไม่ใช่ของเรา เราจะมีเหมือนเขาหรือเปล่า ถ้ามีเหมือนเขาก็จะได้เสียงเหมือนเขา แต่ถ้ามีไม่เหมือนเขา เราก็ต้องมาปรับให้ตรงความต้องการเรามากที่สุด หลายคนบอกว่าซื้อซื้อชุดที่เป็นเอ่อ preset ที่เขาทำมาให้นะ ก็ทำไมเสียงมันไม่ดี ก็เนื่องจากอุปกรณ์ output เรามันไม่เหมือนเขานั่นแหละ เขาได้ยินเสียงของเขาดี เขาอาจจะเอา output ออกกับลำโพงตู้ Mesa Boogie อันใหญ่ๆ แต่อยู่บ้านเราเล่นลำโพงคาซูกิ สิบห้า วัตต์ มันจะดีได้ไง มันคนละเรื่องเลย ประมาณนั้น ไอ้จบ ผมไม่สนใจการลงแอมและ ไอ อาร์ เนื่องจากแอมที่เขาให้มาเป็นตัวตำนานหมดเวลา แล้วเสียงที่ได้คือได้ตั้งแต่ แจ๊สไปยันเมทัลจบในตัวนี้เลย ครบเสียงครบมากๆ คุ้มราคาแน่นอนสำหรับตัวนี้นะฮะ JOYO Buddy II โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ